สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านสวายนะ ได้ยินข่าวว่าเขาขุดเจอตะเคียนนะ งวดก่อน 30 ตรงๆนะ เขาได้หลายหมื่น ขุดสระ ขุดสระใหญ่ ขุดสระหมู่บ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะแห่ไป ไว้ที่ ศาลนะ ให้มาดูสระก่อนนะครับ มัน ว่าอยู่นู่นนะ สองชั้นนะ ขุดไปสองชั้นถึงจะเจอ ก็มาดูเลยครับผมต้นตะเคียน มีหลายต้นนะ นี่ครับ งวดก่อนมี เขามาเข้าทรงนะ ได้30ตรงๆเลย โอ้เป็นตะเคียนพี่น้องเลยนะเนี่ย เป็นตะเคียนวัยรุ่น โอ้มีหลายต้นนะ ใส่เป็นแบบหมู่บ้านเลยนะ ไหนลองมาขุดดูดิ เจอไหม แม่ตะเคียนเลย ลูกคอจาก3ตัวตรงๆได้ไหม นะ พี่น้องส่องดูเอาเองเด้อ เห็นตัวไหนมั่งก็คอมเมนต์บ้าง คอมเมนต์มาบอกทางช่องด้วยนะ ไหนมีบุญวาสนาถึงจะมองเห็น ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะและแนะนำเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายอีกนะ สวัสดีครับ พี่น้องลูกพี่นี่แกเห็น แกบอกว่าอะไรนะฝันบ่หรือแกไปหาเลย
ไม่ฝันเห็นไปหาเลย
เห็นไปหาตอนกลางวันเลยนะ
ตอนกลางคืนตอนเย็นตอนหัวค่ำ
ตอนค่ำๆนะ
เออ
โอ้
สองคน
ตากับยายวะหรือยังไง
ไม่เป็นวัยรุ่นสาวๆนี่เห็นใส่ผ้าสบายสีเขียวกับสบายสีทอง
วัยรุ่น มีแต่สาวๆวัยรุ่นเนี่ยนี่
สีเหลือง
โอ้ คนลุกแล้ว <laughs> พูดอย่างเงี้ยโอ้รื้อเลย
เออ
อ๋อ
กับยายคนหนึ่ง
ลูกพี่แกเป็นคนขุดแมคโครบ่
เออ
อ๋อ
คนคือไม่ครัว
อ๋อนี่ลูกพี่ขุดแมคโครนะ
เจอ
ดีนะไม่แก
กันก็เจอกันก็ชนกันใหม่ธรรมดาเลย
เจอกันอะไรนะ
เจอกันไปหากันก็ชนกันธรรมดาแหละ
ชวน
ก็คือมันยันกันนะ
แกไปหากี่ครั้งแล้ว
ไป สองไปหลายครั้งแล้ว3-4 ครั้ง
แต่ตอนแกขุดไม่รู้ไหมรู้ไหม
ไม่รู้ตอนแกไปหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าเป็นไม้ตะเคียน
อ๋อแกก็ไม่ได้รู้แกก็ไม่ได้รู้เนาะ
เออ เออ
อันนี้มันขุดกี่ชั้นนี่ถึงจะเห็นแก
ชั้นแรก ลงชั้นแรก
ชั้นแรกก็เห็นเลยอ๋อ
เออ
แสดงว่าสมัยโบราณก็ยังไม่ประมาณ100 กว่าปีแล้วเนาะ
ใช่
ถึงไหม
ประมาณมันแกอยู่นี่ว่าหลาย เขาไปเข้าทรงบอกว่าหลาย2,000 ปีว่ายังไงรู้
อ๋อ2,000 ปี
ครับคือว่างั้น
แต่ว่าดินนี่มันลอกกี่ครั้งแล้วเนาะ
ใช่มันลอกมันจน
โอ
นี่ชั้นสาม้มันยังไม่ถึงเขาเลยชั้นที่สามเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่โอ้แต่งั้น2-3 พันปีนั่นเหมือนเขาว่าแล้วเนาะ
เออ ใช่ นี่ขนาดพูดอย่างนี้ก็ยังยันกับผมเลย
เนี่ย
ว่าจะมา
ขอสักสามตัวบ้างวะว่าเงี้ยเดี๋ยวจะได้ทำบุญใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
โอ้ลูกพี่
มีเลขเรียงเดียวว่า789
แกมีเซนส์นะเนี่ยแกรู้ทักมาผมสัมภาษณ์แกก็ขนลุกไปด้วยเลยนะเนี่ย
รู้อยู่ว่าคนลุก
โอ้แน่นอนแต่ว่าขุดถูกแกก็ไม่ว่าอะไร
แกก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ว่าอะไร
อ๋อ เอาขุดถูกแต่ ไม่เป็นไรเลยเนาะ
แต่ถ้าคนธรรมดากดถูกก็มันจะ ไม่ค่อยดีแหละ
แกก็จะมาเล่นเราเลยเนาะเพราะเราไม่รู้เนาะ
เออ
แต่อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ เห็นไปหาอยู่ไม่คิดว่ามาจากไหน
เอาแล้วแกมาขุดนี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
ผมมาขุดนี่แต่ก่อนอยู่ประมาณเดือนกว่านี่เข้ามางวดสองนี่ได้รถมาวิ่งนี่ได้เดือนกว่าแล้วนี่
แล้วเพิ่งมาเจองวดนี้
เพิ่งมาเจองวดนี้
แต่ธรรมดา สระนี่ลอกมา3 ครั้งแล้ว
แต่ก่อนเขาทางขุดไปแล้วข้างหนึ่ง3
อืม
เมตรแต่นี่ผมมาลงอีก3
ครับครับ
เมตรเป็น6-7 เมตรนะ ถึงเจอ อยู่ระหว่าง5 เมตร6 เมตร
แล้วแกมาบอกสัก3 ตัวไม่ได้ขอแกไหม
ไม่ได้ขอเห็นยายเขาบอกเธอก่อนแกบอกอยู่ รอให้แกขึ้นบ้านใหม่เลยพรุ่งนี้เหรอวะแกขึ้นบ้านใหม่
พรุ่งนี้เนาะ
เขาทำที่ไว้ให้แล้ว
แต่ว่าที่แกฝันเห็นอย่างนี้แกก็ไม่ได้ถามว่าจะขอสัก3 ตัวได้ไหม
เนี่ย
<laughs> ยายแกก็ไม่บอกเลยบ่ ที่แรกเห็นเป็นหนุ่มสาวเนาะ
ทุกก่อนยายแกบอก08ที่บอก03ไอ้30อะไรนะ
เมื่อกี้นะ
ไม่ยายแกมาบอกทุกงวดก่อน
บอกอยู่30เนาะ แต่ลูกพี่ซื้อแต่ลอตเตอรี่นะ
ซื้อแต่ไอ้ ซื้อ30
ไม่ได้มุดดินเนาะโอ้เสียดายมากเลยนะ
30ผมก็ยังอยู่ผมซื้อ30ไปอยู่
แต่งวดนี้ล่ะ เมื่อคืน
งวดนี้ผมจะซื้อ20
20
เอา20มี
20นี่ก็เลขดังกันนะเนี่ยดังเซียนยอดบุรีรัมย์นะเนี่ยให้มา20ครับผมขอบคุณมากครับลูกพี่
ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ